ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันวิสาขบูชาปี 2568 ปีนี้เราได้มาทำภารกิจสำคัญที่อารามเสียโต้ซื่อ เมืองหนิงปอ ประเทศจีน ซึ่งในนามของศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพระพุทธศาสนามหายานจีนไทย ได้มาทำกิจกรรมภารกิจครั้งแรกในการอัญเชิญองค์พระโพธิสัตว์ศรีอาน ซึ่งเป็นไม้แกะสลัก และก็องค์เทพแห่งความสามัคคี 2 องค์คือเหอเหอเออเซียน จากเมืองหนิงปอ อารามเสียโต้ซื่อ และอารามหานซานซื่อจากประเทศจีนกลับสู่ประเทศไทย ซึ่งกิจกรรมต่อไปนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญองค์พระศรีอริยเมตไตรจากสถานที่จุดกำเนิดของท่าน ซึ่งท่านเป็นบุคคลสำคัญที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ของจีน ซึ่งท่านเป็นพระภิกษุอยู่ในยุคปลาย 5 ราชวงศ์แล้วก็ต้นราชวงศ์ซ่งของจีน ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่การเมืองค่อนข้างจะวุ่นวาย และท่านก็เกิดขึ้นในยุคนั้น ท่านเป็นพระที่มีอภิญญา ปรากฏว่าจะสอนพระธรรมคำสอนให้แก่สาธุชน ด้วยปรัชญาเซนหรือปรัชญาทางธรรม อย่างเช่นว่ามีสาธุชนถามว่าการเกิดมาเนี่ยเป็นทุกข์เหลือเกิน ชีวิตนี้เป็นทุกข์เหลือเกินต้องทำอย่างไร ท่านก็สอนโดยการวางถุงย่ามที่แบกไว้บนหลังลงเท่านั้นเองก็คือการสอนว่าเมื่อเป็นทุกข์นักก็ปล่อยวางเท่านั้นก็จะเป็นสุขแล้วนี่ก็เป็นปริศนาเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูแล้วก็ประกอบพิธีในสถานที่สำคัญนี้เป็นลำดับต่อไป ในการอัญเชิญปฏิมากร หรืออัญเชิญบารมีธรรมขององค์พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์และองค์เทพหัวหะกลับไปประเทศไทยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์หรือมีเจตนารมณ์ที่ว่าองค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยที่ท่านมาปรากฏรูปกายเป็นพระภิกษุอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมก็เปรียบประดุจว่าการบำเพ็ญธรรมบริบูรณ์ และการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ และยังหมายถึงพรที่สาธุชนผู้ครองเรือนจะได้รับด้วย ก็คือการสมัครสมานสามัคคี การค้าธุรกิจอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไม่ขาดแคลนด้วย และยังมีเทพอีก2องค์คือเทพหัวหะอันเป็นเทพที่ตามตำนานกล่าวว่าท่านคือพระหมันชูศรีโพธิสัตว์และพระสมันตภัทรโพธิสัตว์อวตารกายมาบำเพ็ญบารมีในโลก ซึ่งทั้งเทพหัวหะแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรปางผู้ใต้เหอสร้าง หรือปางพระที่มีพระภิกษุจีนรูปร่างอ้วนท้วนอยู่มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองหนิงปอแห่งนี้นั้นวันนี้ที่เราได้เดินทางมาประเทศจีนก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพุทธสมาคมเมืองหนิงปอ โดยท่านพระมหาเถระเจ้าอาวาสได้มอบหมายให้พระมหาเถระที่อารามแห่งนี้เนี่ยได้ประกอบพิธีเบิกพระเนตร แล้วก็จะอัญเชิญองค์พระกลับสู่ประเทศไทย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวไทย และผู้ที่ได้พบเห็นกราบไหว้ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงได้มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมพร้อมทั้งมีความสมัครสมานสามัคคีทั้งในครอบครัวในชุมชนในประเทศชาติและจนถึงความสันติสุขของโลกมนุษย์ใบนี้ด้วย ณ บริเวณหน้าวิหารสามนักปราชญ์หรือซันเสียนกู่เตี้ยน ภายในวิหารจะประดิษฐานรูปของนักปราชญ์ทั้งสามได้แก่เฟิงกาน สื่อเต๋อ และหานซาน เฟิงกานนั้นเป็นพระมหาเถระแห่งวัดกัวชิงในราชวงศ์ถัง ท่านมีเสือเป็นสัตว์พาหนะ จึงเคยมีชื่อเดิมของวิหารแห่งนี้ว่า หอเสียงคำรามแห่งพยัคฆ์ ส่วนพระภิกษุที่ถือไม้กวาดอยู่ในมือ ชื่อว่าสื่อเต๋อ เป็นทารกที่เฟิงกานเก็บมาเลี้ยง หลังจากเติบใหญ่ก็ได้บวชในวัดกัวชิง ส่วนบุรุษอีกท่านหนึ่งที่แบกกระบองไม้ไผ่ไว้ด้านหลังผู้นั้นคือหานซาน เขาจึงเป็นสหายสนิทกับสื่อเต๋อ สองท่านนี้จึงเป็นที่รู้จักกันในนามว่าหานซานสื่อเต๋อ นอกจากนี้หานซานยังได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งกวีนิพนธ์ภาษาจีนแบบภาษาพูด ท่านได้ประพันธ์บทกวีมากมายที่เปี่ยมด้วยปัญญาอย่างลึกซึ้ง ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายติดปากผู้คนทั้งหลาย มีบทกวีกว่า 300 บทที่ถูกรวบรวมไว้ในคัมภีร์บทกวีของหานซานที่โด่งดังไปทั่วทั้งประเทศจีน หนึ่งในบทที่เลื่องลือที่สุดคือบทสนทนาที่จารึกไว้หน้าวิหาร มีชื่อว่าหานซานถามสื่อเต๋อ ดังนี้ หานซานถามว่าในโลกนี้มีผู้กล่าวร้าย ข่มเหง ดูหมิ่น เยาะเย้ย ดูแคลน เหยียดหยาม ชิงชัง และหลอกลวงเรา เราควรทำอย่างไรดี สื่อเต๋อตอบว่า ก็เพียงแต่อดทนยอมเขา ปล่อยเขา เลี่ยงเขา ทนเขา เคารพเขา อย่าไปสนใจเขา อีกไม่กี่ปี เจ้าก็จะมองเห็นสัจธรรมว่าเราและเขาเป็นอย่างไร เมื่อพินิจให้ลึกซึ้งจะพบว่าบทความนี้นอกจากไพเราะด้วยอักษรศาสตร์ในภาคภาษาจีนแล้ว ก็ยังแฝงด้วยปัญญาอันลุ่มลึกและหัวใจที่เปิดกว้าง คือปรัชญาแห่งชีวิตอันงดงาม
พระอาจารย์ทางนี้ครับ
หากเรายึดถือแต่ตำราอย่างเดียว โดยที่ไม่มีการนำตำรานั้นมาปฏิบัติก็เปล่าประโยชน์ แต่หากเรายึดถือแต่การปฏิบัติอย่างเดียว โดยปราศจากตำราหรือคำสอนหรือพระไตรปิฎกเป็นแนวทางเป็นแผนที่เป็นเข็มทิศก็จะอาจทำให้หลงทางได้นี่ก็เป็น คำสอนว่า ทั้งปริยัติและปฏิบัติต้องควบคู่ไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในวิหารพระอรหันต์500 องค์ที่อารามกัวชิงซื่ออารามกัวชิงซื่อนี่เปรียบประดุจได้กับพระอารามหลวง หากเทียบกับประเทศไทยของเราเพราะอารามกัวชิงซื่อเนี่ย ได้รับสิ่งของพระราชทานมากมายจากฮ่องเต้แต่ละยุคแต่ละสมัย แล้ววิหาร500อรหันต์นี่ก็มีความสำคัญ ก็จะดูว่าพระอรหันต์แต่ละองค์เนี่ยจะมีอากัปกิริยาต่างๆ ดูไม่สำรวมบ้าง ดูหน้าตาน่าเกลียดบ้าง ดู ทำท่าต่างๆ อาจจะมีการถือของวิเศษหรือจับตัวสัตว์หรือทำกิริยาต่างๆ นั่นล้วนแต่เป็นปริศนาธรรมทั้งสิ้น นั่นก็เป็นคำสอนอย่างหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ยผู้ที่บรรลุแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยการตัดสินจากภายนอกเห็นว่าการแต่งกาย หรือรูปพรรณสันฐาน ก็ไม่ได้ตัดสินว่าคนคนนี้เป็นมีปัญญาหรือได้หลุดพ้นแล้วนะนี่ก็เป็นคำสอนตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยก็มีแนวคำสอนนี้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยพระอาจารย์จี้กงก็มีต้นกำเนิดจากวัดแห่งนี้เหมือนกันนะก็แสดงให้ทุกท่านเห็นว่าท่านเป็นพระสกปรกดูบ้าๆบอๆนะแต่ก็จิตหลุดพ้นแล้วนั่นเป็นการแสดงเพื่อสอนสรรพสัตว์ในอีกอิริยาบถหนึ่งสำหรับในโซนตรงนี้นะครับที่เราเข้ามาเราจะเห็นหัวห้าหน่อเซียงเหอเหอเออเซียนข้างนี้องค์ที่ท่านถือใบบัวนี่คือหนึ่งองค์ที่เรามาทำพิธีเชิญในทริปนี้แล้วก็อีกด้านมุมหนึ่งก็ใช่ด้วยองค์นี้ที่ถือคัมภีร์อยู่ ก็คือองค์หัวห้าหน่อเซียนถ้าก็การสร้างประติมากรรมก็ถือว่าเอาท่านมารวมอยู่ในกลุ่ม500อรหันต์ด้วย องค์นี้ก็มีความสำคัญน่าสนใจมากองค์นี้ที่ถือ เป็นคล้ายเป็นจานดำๆอยู่ องค์นี้คือกระจกก็เหมือนกับเป็นการสอนธรรมะ ว่าควรจะมีกระจกหรือว่าเพื่อจะ ส่องมองตนเองหรือว่าต้องรู้สภาวะภายในมีสติตามรู้ตามดูจิตของภายในของเราเองก็คือว่าการมีสติตามระลึกรู้สิ่งที่มากระทบอายตนะของเรานั่นเองก็เป็นคำสอนพระอรหันต์ส่องกระจกไม่ได้ส่องเพราะความสวยงามนะแต่ส่องเพื่อเป็นปริศนาธรรมให้เรามองเห็นอายตนะของตัวเองมองเห็นตัวเองมองเห็นภายในตัวเอง เดี๋ยวนี้สำคัญครับนี้ สำหรับพระอรหันต์องค์นี้ท่านจะเห็นว่า มีความพิเศษและก็ดูถ้าคนไม่เข้าใจนะเห็นแล้วอาจจะรู้สึกกลัวว่าท่านเป็นลักษณะอะไรนี่เป็นพระอรหันต์เปิดหน้า เหมือนกับว่าถอดหน้ากากออกมา ก็เป็นเชิงปริศนาธรรมว่าการอยู่ในโลกเนี่ยก็ต้องมีความบริสุทธิ์จริงใจ การธรรมะเนี่ยก็คือการเปิดใบหน้าที่แท้จริง หรือเปิดการเรียนรู้การค้นพบตัวเองที่แท้จริง การปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่เคลือบย้อมปรุงแต่ง ได้ค้นพบพุทธจิต หรือจิตเดิมแท้ที่แท้จริง นั้นการรูปปั้นนี้รูปแกะสลักนี่หมายถึงการปฏิบัติธรรม หรือการเข้าถึงหรือการบรรลุเข้าถึงจิตเดิมแท้ หรือหน้าตาเดิมแท้ ก็ในนิกายเซนเนี่ยคำสอนของเซนก็มีคำไหลว่ามีคำสอนว่าเปิ่นไหลเมี่ยนมู่นะก็แปลว่าใบหน้าที่แท้จริงของพวกเราทุกคนเป็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นคล้ายๆเป็นโกอานหรือเป็นคำสอนให้ได้ขบคิดปริศนาธรรมะรูปปั้นนี้ก็คือปริศนาธรรมะว่าเปิ่นไหลเมี่ยนมู่ก็คือว่าแต่เดิมท่านเป็นใครท่านเป็นใครมาจากไหนแล้วแต่เดิมท่านเป็นใครมาจนถึงบัดนี้เป็นการส่องกระจกแล้วถามตัวเองว่าเรามาเกิดที่นี่เพราะอะไรเกิดในสังสารวัฏนี้เพราะอะไร สำหรับตอนนี้ตรงประตูทางเข้าทางไทยคนไทยเราเนี่ยจะรู้จักพระอรหันต์จี้กง แล้วอาจจะรู้จักว่าท่านเป็นพระที่เพี้ยนหรือว่าทำกิริยาอาการแบบแปลกๆเมื่อกี้ก็ได้ถามพระอาจารย์ที่ดูแลอยู่ที่วิหารอรหันต์นี้แล้วท่านบอกว่าแต่เดิมเนี่ยพ่อแม่ของพระอาจารย์จี้กงพระอรหันต์จี้กงเนี่ยไม่มีลูกแต่ได้มาทำการอธิษฐานขอลูกที่วัดแห่งนี้ จึงได้เกิดมาเป็นพระจี้กง ดังนั้นวัดแห่งนี้เนี่ยจึงเป็นวัดต้นกำเนิดอีกแห่งหนึ่งของพระจี้กงที่อยู่เมืองเทียนไทหรือเมืองเทียนไถนั่นเองฮะแล้วก็ในเมืองเทียนไถนี่ในประวัติก็บอกว่าเป็นที่ชุมนุมหรือเป็นอริยสถานของพระอรหันต์ทั้ง500องค์ก็จะเป็น พระอรหันต์500องค์อยู่บนเสด็จลงมาจากภูเขาเทียนไถหรือเมืองที่เราอยู่สำหรับด้านขวามือด้านบนก็จะเห็นพระอรหันต์มือยาวๆไป ยื่นขึ้นไปจับ ก้อนแผ่นๆสีแดงอยู่นั่นหมายถึงดวงอาทิตย์ หมายถึงว่าพระอรหันต์แสดงปาฏิหาริย์ ในการที่ว่าเวลาท่านอยู่ ในภูเขาเทียนไทหรือการโปรดสัตว์โลกก็เป็นการแสดงอุปายะอย่างหนึ่งว่าจับดวงอาทิตย์นี่ฮะแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งก็พระอรหันต์ที่ขายาวๆรูปนี้ ก็มีอยู่ในประวัติว่าพระอรหันต์ข้ามแม่น้ำข้ามมหาสมุทรก็เนรมิตตัวเองให้มีขายาวเพื่อข้าม แม่น้ำข้ามมหาสมุทรได้ก็เป็นปริศนาธรรมว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยบรรลุหลุดพ้นได้ด้วยตนเอง โดยกำลัง ความเพียรของตนเองก็เปรียบประดุจว่าพระอรหันต์เนี่ย บำเพ็ญเพียรหลุดพ้นได้ด้วยตนเองคือก้าวข้ามแม่น้ำแห่งสังสารวัฏเนี่ยด้วยขาของตนเอง ตรงนี้เราก็จะเห็น เป็นคุณสมบัติคุณลักษณะที่พิเศษของ คำสอนของ ทางฝ่าย เถรวาทหรือทางพระอรหันต์ แต่องค์ที่สะดุดตามากก็คือองค์นี้เป็น พระอรหันต์ที่มีในภาษาจีนก็บอกว่าก็คือฝอซิน คือพระพุทธเจ้าคือสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนจะสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ หรือจะตีความหมายอย่างหนึ่งคือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยล้วนมีพุทธภาวะมาแต่เดิม เพียงแต่ถูกกิเลสหรือกิเลสจรมาบดบังความสว่างนั้นในรูปภาพนี้ก็เป็นให้รู้ว่าจิตเรานี่แหละคือพุทธะหากเราปราศจากซึ่งความยึดมั่นถือมั่นหรือความปรุงแต่งแล้วเนี่ยความเป็นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นมา ก็จะสอดคล้องกับคำสอนอาจจะเป็นของนิกายเซนด้วยเขาบอกว่าจิตนี่แหละคือพุทธะ นี่ก็เป็นการประติมากรรมที่แสดงให้เห็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจในประติมากรรมพระอรหันต์ทั้ง500พระองค์นี้ ก็คือพระอรหันต์ที่ประทับอยู่ข้างบนหลังควาย เขาเดียวก็เป็นปริศนาทางธรรมว่า ใน โลกมนุษย์แห่งนี้เนี่ยหรือในวงการการศึกษาหรือว่าผู้บรรดาผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมาก แต่ผู้ที่เข้าใจและจะหลุดพ้นได้เนี่ย มีจำนวนน้อย เปรียบประดุจว่าผู้ที่ รู้เยอะแต่ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้เนี่ยมีจำนวนมากมาย ประดุจขนของกระบือเผือกหรือของควายนะแต่ผู้ที่จะหลุดพ้นได้เนี่ยเปรียบประดุจเขาเดียวดังนั้นก็มีคำสอนของครูบาอาจารย์ว่า เรา พึงกระทำตนให้ เปรียบบำเพ็ญให้หลุดพ้นบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้น เปรียบประดุจ เป็นเขาของควายอย่า เหมือนขนของควายที่มีจำนวนมากมาย นี่ก็เป็นคำสอนที่อยู่แฝงเร้นอยู่ข้างในรูปประติมากรนี้สำหรับพระอรหันต์2องค์ข้างหลังนี้ เป็นพระอรหันต์ปราบเสือและปราบมังกร ก็เป็นคติธรรมเป็นรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ในการสอนว่าเสือและมังกรเนี่ยเปรียบประดุจกิเลสทั้งอยู่ทั้งอายตนะภายในและอายตนะภายนอกหรือว่าเป็นสิ่งที่มากระทบจิตของเราเพราะฉะนั้นการที่จะบรรลุเป็นพระอริยเจ้า หรือบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปราบกิเลสให้สงบให้ระงับลงได้ ก็เปรียบเทียบว่ากิเลสนี่แหละเปรียบประดุจเสือและมังกรที่มีอานุภาพมากที่มีพลังมากและมีความดุร้าย ข้างหลังของเรานี้คือพระประธานที่อยู่ในวิหารพระอรหันต์500 องค์ ก็ประกอบไปด้วยพระสักยมุนีพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ตรงกลาง แล้วซ้ายขวาก็คือพระหมั่นชุศรีโพธิสัตว์ และพระสมันตภัทรโพธิสัตว์เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้กล่าวว่าการจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ต้องอาศัยความเพียรและเมื่อกี้เป็นพระอรหันต์แสดงให้เราเห็นแล้วว่าท่านถกขาสบงถกสบงขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำหรือข้ามมหาสมุทรนั่นคือกะ ข้ามสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดด้วยพละกำลังของตนเองแต่ทุกคนต้องมีความเพียร ใครก็ช่วยเหลือใครไม่ได้ ก็ต้องบำเพ็ญด้วยตนเองสำหรับข้างหลังนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ แต่ในคติของมหายานหรือพระโพธิสัตว์ บอกว่ายังมีพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมากมายเลย ที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างสรรพสัตว์ ในการที่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้การก้าวข้ามสังสารวัฏความทุกข์จากความไม่รู้ก็ดี หรือความทุกข์ต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็ดี โดยมีปฏิปทาโพธิสัตว์ หรือมีคำสอนของพระโพธิสัตว์เป็นเครื่องที่ชโลมหัวใจ แต่ในที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระอรหันต์ก็ดี ตัวตนของเราทุกคนเองเนี่ยที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีความสุขหรือมีความทุกข์ได้นั้นพระโพธิสัตว์อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์แค่ภายนอกเท่านั้น พระโพธิสัตว์อยู่ภายนอกแต่เราจะทำอย่างไรให้ตัวเราเป็นพระโพธิสัตว์ หรือพระอรหันต์ที่เราเห็นเป็นสัญลักษณ์ภายนอก เราจะทำอะไรให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นพระอรหันต์แล้วก็หลุดพ้นได้ด้วยตนเอง แล้วก็ช่วยผู้อื่นให้หลุดพ้นไปพร้อม ๆ กันด้วย นี่ก็เป็นปริศนาธรรมที่ในวิหาร 500 อรหันต์แห่งนี้ได้สอนให้เราได้ขบคิดมาเป็นเวลาพันปี
One, two, three.